สวัสดีค่ะ My Life in Chiangmai ค่ะ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ค่ะ ก็เลยจะพามาเที่ยวกาดหนึ่งที่จะมีเฉพาะเช้าวันเสาร์เท่านั้นนะคะ เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมง ที่นี่เรียกว่า Nana Jungle หรือหลายๆคนจะเรียกว่ากาดขนมปังค่ะ เพราะว่าจะมีขนมปัง มีของกินให้มาเดินช้อปปิ้งกันมากมายในบรรยากาศร่มรื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เริ่มตรงทางเข้ากันเลย ก็คือเขาชื่อสวนไผ่ล้อมเนาะ บรรยากาศร่มรื่นเลย อ่า เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันตั้งแต่ร้านแรก โอ้ น่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตลาดคึกคักแต่เช้าเลยค่ะ นี่เขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านี่แพ็คมาตั้งแต่เจ็ดโมงเลยเนาะ คนก็มาถึงกันแล้วค่ะ นี่ไข่ปลา แกงโฮะ ตำขนุน ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมนะว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อา มีเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ ไส้อั่วจิ๋ว อืม ขนมปังค่ะ อืม เค้กกล้วยหอม อืม มีสมูทตี้ค่ะ อะโวคาโด ตรงนั้นมีอะไร ตรงนั้นมีไข่กระทะแหละ โอเค แล้วก็มีกระเพาะปลา อืม กระทงทอง น่ารักจังเลย มาถ่าย
แวะชิมก่อนได้นะคะ หยิบได้เลยค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
อา นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ เฮ้ย น่ารัก ๆ ทั้งนั้นเลยอะ นี่ก็จะเป็นงานคราฟต์เนาะ เข้ากันดีอะกับบรรยากาศเชียงใหม่เนาะ แล้วตอนนี้ที่พักมาถ่ายเนี่ย เชียงใหม่เริ่มเย็นแล้วค่ะ เช้าๆ สิบเก้า องศา ยี่สิบ องศา อะไรเงี้ยค่ะ โอ๊ย ดูดิ น่ารักจังเลย อันนี้ร้านนี้เป็นเสื้อผ้า น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้ยเดี๋ยวต้องออกมาช้อปปิ้ง <laughs> โอ้ยร้านนี้กระเป๋าน่ารักจังเลย
สมุดก็มีนะคะ เป็นสมุดปักมือค่ะ
อ๋อ เป็นสมุดปักมือเหรอคะ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
<laughs> อืม โอ้ยสายช้อปปิ้งต้องชอบแน่ๆเลยตลาดนี้ น่ารักของกุ๊บกิ๊บเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราออกมาช้อปปิ้งเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรทานก่อน นี่ก็อีกร้านหนึ่ง โอ้ย <chuckles> พากินพาเที่ยวนี่แบบ คนพากินพาเที่ยวนี่ช็อปกระจายแน่เลย มีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อืม อันนี้เป็นร้านเครื่องดื่ม กาแฟกาแฟ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งค่ะ โซนด้านในเมื่อกี้ที่เราเดินคือโซนด้านนอกเนาะ เดี๋ยวนี้จะเข้ามาด้านในกัน โหยตลาดคึกคักมาก นี่ถ้าหน้าไฮจะขนาดไหนนะ นี่ช่วงปลายฝนต้นหนาวยังขนาดนี้ แล้วคนมาแต่เช้ามากเลย
ทานก็มีนะคะ
อืม มีพวกอะโวคาโดมีอะไรอย่างนี้เต็มเลย
ช้อนทานตอนนี้เลย
อันนี้ร้านกับข้าว น่าทานจังเลย อ๋อ อาหารปักษ์ใต้ อืม น่าทานมากเลย นี่ มาถึงด้านในตรงร้านขนมปังเนาะ เขาก็จะให้มาหยิบบัตรคิวกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเรียกคิวนะคะ คนรอเยอะมากเลย นี่ อันนี้คือบัตรคิวเรา แล้วก็เดี๋ยวจะให้เข้าไปเลือกขนมปังนะคะ แต่ตอนนี้ต้องรอคิว อ้าย มีน้องหมาน่ารัก อ่า ให้ชมบรรยากาศว่าคนรอคิวเยอะแค่ไหน ที่รอกันนี่คือคิวร้านขนมปังนะคะ นี่แอบดูบรรยากาศนะคะว่าคนรอคิวร้านขนมปังเยอะแค่ไหน รับบัตรคิวได้เดี๋ยวรอเขาเรียก ก็คึกคักน่ารักค่ะ มันคงได้บรรยากาศเนอะ จริงๆร้านนานาเบเกอรี่เนี่ยเขามีหลายสาขาในเชียงใหม่นะคะ แต่ว่า เอ่อ มันจะมีบาง item ที่จะมีขายเฉพาะที่นี่เนาะ ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาลองทาน item ที่ไม่มีขายที่สาขาอื่น เพราะจริงๆอ่ะ กาดฝรั่งแม่ริมแถวบ้านก็มีนานาเบเกอรี่เหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่าอะไรที่แบบทำให้คนมาต่อคิวยาวคึกคักกันขนาดนี้นะคะ ระหว่างรอคิวนะ เราก็มาดูร้านอื่นๆ นี่ ร้าน ใน ตรงนี้มีร้านช็อกโกแลต นี่ดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบศาลาเดิมๆ อยู่ในสวน โอ้โฮ บรรยากาศมันใช่เนาะ ด้านในก็มีร้านเสื้อผ้าอีกหลายร้านเลย โอ๊ย หน้าตาดีทั้งนั้น อืม กระเป๋าแบบนี้ก็น่ารักดี <chuckles> วันนี้จะถอยอะไรไปอีกบ้างเนี่ย อา อันนี้มาถ่ายให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ เขาก็บริหารจัดการดีเนาะ ก็มี โฟลว์ คิวอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วก็เลือกซื้อขนมปัง เสร็จแล้วออกมาก็มาจ่ายเงินตรงทางออกนะคะ ก็คนรอคิวเยอะแต่ว่าระบบบริหารจัดการดีค่ะ อืม อันนี้ก็น่ารัก โอ้โฮ เป็นธีมฮาโลวีน โอ๊ย อันนี้ก็น้ำหอม อืม โอ้โฮ มีบึงบัวด้วยอะ แต่ว่าตอนนี้บัวเหลืออยู่แค่นี้เนาะ <chuckles> เฮ้ย เดี๋ยวซื้อขนมปังแล้วมานั่งทานตรงนี้ดีกว่า บรรยากาศดีมากเลยอะ ร่มรื่น ๆ
ว่าง หมายตาหมายใจไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่ค้าว่างก็เรียกได้เลยค่ะ ตอนนี้ถึง บี สิบ
นี่ ของเราได้คิวแล้ว การ คนเยอะมาก
จ้า
อืม เขาก็จะแบ่งเป็นสองแถวเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบครัวซอง แล้วก็พัฟต่างๆ นี่ และตัวนี้ Sugar Tart จะไม่มีที่สาขาเนาะ จะมีเฉพาะที่ตลาดนี้เท่านั้น เราก็จะเลือกไอเทมที่แบบหาที่สาขาไม่ได้กัน
มันมันเป็ด ตัวนี้ ช็อกโกแลตเลมอนได้แล้ว
ตรงนี้ นี่ ครัวซองต่างๆเนาะ อันนี้ก็ไม่มีที่อื่นเหมือนกัน ก็มีแค่นี้
ได้ได้ได้
อืม สั่งช็อกโกแลตเดี๋ยวไปทานกับขนมปัง เขามีสองสูตรให้เลือก มีแบบเยิ้มที่เขาบอกว่าเข้มข้นหน่อย แล้วก็มีแบบแมกนัมที่จะโรยด้วยอัลมอนด์คาราเมล เลือกยากมากเลย แต่ว่าก็เลือกอยากทานอัลมอนด์คาราเมล อืม อืม เสร็จแล้วน่ากินมากเลย นี่ได้มาแล้วค่ะ ขนมปัง แล้วก็นี่ช็อกโกแลตเนาะ มา เดี๋ยวเรามานั่งทานกัน เขาก็จะมีที่ให้นั่งทานเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราเลือกมานั่งทานตรงนี้ ริมสระบัว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมอะไรก่อนดี เอาโกโก้ก่อนเนาะ เอ้ย ช็อกโกแลต ร้านที่เป็นโกโก้ในตำนานไม่เห็นน่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน หรือว่าเขาอยู่ด้านหน้าก็ไม่รู้ แต่ว่าร้านนี้ก็น่ากินมากเลย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ อืม อร่อย เฮ้ย คือดีอะ นี่ขนาดแบบ เอ่อ คุยกับเขาบอกว่า ขอเป็นหวานน้อยได้ไหม เขาบอกว่าสูตรของเขาเป็นสูตรหวานน้อยอยู่แล้ว เฮ้ย ซึ่งมันจริง อืม ซื้อมาหลายอย่างเลย ก็จะเป็นไอเทมที่เน้นว่า ที่สาขาไม่มีเพราะว่า จะมีที่นี่ที่เดียวเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นครัวซองพรีเมียม อ่า เขาบอกว่าถ้าอยากได้ความแบบมันใช่ของพรีเมียมอ่ะ ต้องอันนี้ เดี๋ยวมาชิมอันนี้กันก่อน อืม อืม อร่อยกว่าที่สาขาจริง อืม คือที่สาขานานาที่กาดฝรั่งแม่ริมอย่างเงี้ย เราก็ไปซื้อประจำอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าชิมครัวซองแล้วก็รู้สึกเฉยๆแบบ เออ มันดังตรงไหนวะ <chuckles> เอาตามตรง แต่ว่าพอมาชิมอันเนี้ยที่เป็นรุ่นพรีเมียมของเขาอะ ที่มันจะแพงกว่ารุ่นปกติที่เขาขายตามสาขา โอเคเลย ก็คือมันแบบ เออ ได้ความรู้สึกของเนยอะ อืม เป็นเนยพรีเมียม อืม คือดี อืม เข้ากันอะ ทานพร้อมกับช็อกโกแลตแล้วแบบเข้ากัน วางไว้ก่อนโชว์ให้เขา <chuckles> อ่า อีกอันนึง อันนี้เขาก็แนะนำ คือมันจะมีทั้งเลมอนเฉยๆ ช็อกโกแลตเฉยๆ แล้วก็เลมอนกับช็อกโกแลต เขาแนะนำว่ามันอร่อยนะจ๊ะ ถึงแม้มันดูเหมือนมันจะไม่เข้ากัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันอร่อย เห็นไหมเอ่ย บรรยากาศดีเนาะ เห็นตัวเองในกล้องแล้วแบบข้างหลังมันดูร่มรื่นมันดูแบบใช่เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ อืม อืม อร่อยจริงค่ะ อืม มันแบบ มีความช็อกโกแลต แต่ว่า ตัดด้วยความเปรี้ยวๆของเลมอน หอม แล้วเป็นเลมอนแบบไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดอะ กำลังดี เป็นเลมอนสุภาพ <chuckles> อืม อร่อย อร่อยจริง อันนี้ก็ recommend ค่ะ เป็น item ที่ไม่มีตามสาขาปกติเหมือนกัน อ่ะ อันที่สาม นี่ Sugar Tart อ่า อันนี้ก็เป็นอีก item เพราะว่ามาก็ถามเขาเลยนะว่า item ไหนที่มันไม่มีที่ร้านสาขาอื่นคะ อ่า พวกนี้ก็คือจะมีเฉพาะที่สาขาตลาดนี้เท่านั้น แล้วก็วันเสาร์ มันจะมีบาง item ที่มีที่อื่นเหมือนกัน แต่จะมีเฉพาะวันเสาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Sugar Tart ชิมกัน อืม มันแบบ นัวๆ ฟังจากชื่อแล้วเหมือนแบบ เธอต้องหวานแน่เลย แต่ไม่ เออ พอมันมีคำว่าพรีเมียมแล้วมันจะแบบหวานสุภาพอ่ะ อันนี้เหมือนกันก็จะแบบมีความครีม creamy หวานเล็กๆ ไม่หวานเยอะ อันนี้ก็โอเคค่ะ อืม สามชิ้นนี้หมดแน่นอน <chuckles> โอเค อร่อย ก็เหมาะที่จะแวะมาตอนเช้าๆนะคะ ตรงนี้ไม่ไกลเลย ถ้าสมมุติว่าใครมาเชียงใหม่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ วันเสาร์ก็อย่าลืมจัดตารางเนาะ เพราะว่าตลาดเนี้ยเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแล้วก็คึกคักมาก มีหลายอย่างเลย ก็คือมีทั้งเบเกอรี่ ขนมปัง เครื่องดื่ม แล้วก็อาหารอื่นๆ แล้วก็มีสิ่งที่ให้มาช้อปปิ้งเนาะ เสื้อผ้างานคราฟต์ ผักแบบว่าออร์แกนิกอะไรเงี้ย เยอะแยะเลย ก็น่ามาเป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาค่ะ ถ้าให้จัดโปรแกรมให้ ถ้าเป็นสายแบบ เอ่อ มาเช็คอิน มาวิ่ง มาเดินเนาะ ก็แวะที่อบจ.เชียงใหม่ก่อน ตอนเช้าๆ สักหกโมง หกโมงครึ่ง ถ่ายรูปเช็คอิน หรือเดินสักรอบหนึ่ง แล้วก็ขับรถมาอีกนิดเดียวค่ะ ประมาณ เจ็ด นาที จากอบจ.เชียงใหม่เนาะ มาถึงปุ๊บก็มาทานข้าวเช้าเนาะ จิบกาแฟ ทานขนมปังอะไรแล้วค่อยไปซิ่งต่อที่อื่น ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะบรรยากาศมันร่มรื่นมากที่นี่เนาะ ที่นี่ค่ะ Nana Jungle นะคะ หรือสวนไผ่ล้อม หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่ากาดขนมปัง ก็คิดว่าคนที่มาเที่ยวในช่วงหน้าหนาวน่าจะฟินกันค่ะ เพราะว่านี่ขนาดปลายฝนต้นหนาวเนี่ยอากาศมันแบบเย็นสบายมากเลย แล้วก็มันอยู่ในสวนเนาะ มันก็เลยมีบรรยากาศที่แบบเย็นสบายร่มรื่นมาแบบพักผ่อนชิลๆ relax ค่ะ แต่ว่าต้องหามุมนิดนึงเนอะ เพราะว่าคนคึกคักมาก แต่ว่ามุมตรงนี้ค่ะก็ดี แล้วก็มีมุมศาลาที่เขาจัดไว้เป็น เอ่อ ศาลาที่แบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติ อันนั้นก็ดี Nana Jungle มาจากชื่อร้านเบเกอรี่ที่เป็นร้านเบเกอรี่อยู่ในเชียงใหม่ที่มีหลายสาขาอยู่แล้วนะคะ เขาชื่อร้านนานาค่ะ เสร็จแล้วเขาก็มาริเริ่มเปิดตลาดตรงนี้ซึ่งเป็นเหมือนตลาดนัดเล็กๆอยู่ใน jungle เนอะ <laughs> ก็คือในป่าในสวน ในสวนไผ่ล้อมค่ะ ซึ่งมีความร่มรื่นมากๆเลย เหมือนอย่างที่เห็นเนาะ เป็นตลาดตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ มานั่งจิบกาแฟทานขนมปังกัน มันใช่อะค่ะ
นี่เยอะนี่เลยว่ะเยอะ เลย ลองนะจ๊ะ เป็นจัดถ่าย อะไรนะ
นี่ อวดๆค่ะ ชุดของวันนี้น่ารักไหม เป็นผ้าที่เขาบอกว่าผสมใยกัญชงเนาะ ได้มาราคาน่ารักมาก เป็นจุดแวะพักที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เป็นเขตระหว่างเชียงใหม่กับลำพูน สาขานั้นไปดูในอีก อี พี นึงได้นะคะ ที่แพ็ค เอ่อ พาชมจุดแวะพักจากเชียงใหม่กลับไปกรุงเทพค่ะ แล้วก็ไปเจอร้านนี้ ร้านนี้ก็น่าซื้อค่ะ ผ้าดีอะไรดีเลย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ จำไม่ผิดว่าแบบสักหกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย น่ารักดีนะ อวดๆ <laughs> นี่อีกร้านหนึ่งค่ะ ที่คิวยาวเหมือนกัน คือร้านไส้กรอกเยอรมันค่ะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆเนาะ โอ้ยน่าทานมากเลย นี่ดูเมนูเขา แล้วก็เขาก็มีขายเป็นชุดรวม มีเซตหนึ่งเซตสอง ร้านนี้ก็น่ารักมากเลย Tasty Herb ค่ะ ดูสิ น่ากินใช่ นี่เขาก็จะมีร้านน่ารักๆปูเสื่อไว้แล้วก็ซื้อของมานั่งทานกัน ดูบรรยากาศสิคะน่ารักมากเลยอะ นี่เขากำลังเตรียม set up กันอยู่เนาะเหมือนจะมีเล่นดนตรีให้ฟัง ดนตรีในสวนค่ะ น่ารักจังเลย
น้องน้องก็เลยลุ้นก่อน
อันนี้เป็นร้านขนมปังชีสธรรมชาติค่ะ
น้องไม่ตายแต่ว่าต้องไปฝึกสองสามรอบแบบฝึกให้หลายๆรอบ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
กลับมา ใช่
ดีเลยครับ
โอ๊ยน่ากินมากเลยขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอสีเสมอกัน
อื มร้านนี้ก็น่าทานมากเลยค่ะ
เสมอใจ ควรกัน
ไหนเข้าไปดู close up นิดหนึ่ง นี่ทอดหอมๆเลย น่าทานมากเลย นี่เขามีโจ๊กด้วยนะ เช้าๆมาใครอยากทานโจ๊กอุ่นๆ นี่เป็นข้าวซอย โอ๊ยน่าทานมากเลย เสียดายทานเจอยู่ <laughs> เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาอุดหนุนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ ร้านโกโก้ในตำนานจ้ะเธอ ดูคิวคนเสียก่อน เดี๋ยวเราต้องจัดเนาะ ต้องลอง อืม เมื่อกี้เจอชาวต่างชาติที่เขามาอยู่ที่เชียงใหม่เขาบอกห้ามพลาดนะร้านเนี้ย อร่อย เข้มข้น เดี๋ยวเราต้องลอง
ห่างแสงไทยตอนนี้เขาตกมา
อ๋อ นี่คือเมล็ดโกโก้
ผม มา
ที่เขาบอกว่า
ลูกเปลี่ยน
สีเข้มอันนี้คั่ว แล้วก็สีอ่อนอันนี้แสงแดด
ใช่ไหม เมื่อวันที่ เนี่ย ใช่ไหม
ชิมได้ เดี๋ยวลองชิมดูหน่อย จะชิมแล้วนะ
ใช่ไหมแม่บ้านผม
โอ๊ย
แม่บ้านโอเคนะเออเรื่อง
อันนี้คั่ว
ผมอยู่เชียงใหม่วันนี้ผมต้องทำงานแล้ววันอาทิตย์ต้องเนี่ย พนักงาน
อืม ชิมเม็ดโกโก้กัน
โอเคโอเคนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะนะดีแล้วที่คุณพูด
อืม
ไปไป
หอมอะ พอได้ชิมเม็ดแล้วมันจะมีความแบบ เปรี้ยวๆเล็กๆ อืม แต่อร่อย อืม นี่ดูวิธีการทำของเขา นี่แก้วของเราได้แล้ว สั่งแบบร้อนจ้า จะได้เจ้มจน เจ้มจน มาดื่มโกโก้กัน อืม อร่อยมาก เข้มข้น เข้มข้นจริง ๆ เลย อืม อร่อยอะ ถ้ามาตลาดนี้อย่าพลาดนะคะ ชื่อว่า ช็อกโกแลตเชียงดาว คือทานแล้วมันเหมือนแบบ เหมือนทานช็อกโกแลตเข้มข้นน่ะ แล้วก็อันนี้สั่งได้เป็นแบบไม่หวานเลย หวานน้อย หรือหวานปกติ อันนี้สั่งหวานน้อย นี่มาถึงร้านเครื่องเงินอีกแล้วจ้า คิดว่าเราจะรอดไหม ไม่รอดหรอก <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เราได้ต่างหูไปหนึ่งอัน เดี๋ยวจะถอยแหวนซะหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวโชว์ต่างหูนิดนึง เอ๊ะ เขาเช็ดให้น่ารักมากเลย เห็นไหมน่ารักไหม <laughs> นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ น่ารักอ่ะ
เป็นตะกร้อ
อืม นี่วงนี้น่ารักไหม เอ้ย วงนี้น่ารักดี แบบพันเป็นเกลียว นี่ วงนี้ก็น่ารัก
เวลาใส่แล้วก็จะสะบัดเธอนะ
อืม อันนี้น่ารักมากเลย คิดหนักเลย คิดหนักเลยอันเนี้ย <laughs> น่ารัก น่ารัก
ร้านขายคือหน้าร้านเขาอะ ทำละร้อยห้าสิบ กิโลละแสนห้า
โอ้โห
ถ้ารา
อะ
ก็เรียกใส่
นี่เธอสะพายเที่ยวเล่นได้ อันนี้น่ารักจังเลย